ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะ
เจริญพร
ปู่คะคลิปคลิปนี้สิพาติดตาม ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย เอาล่างอย่างเดียวบ่ปู่หรือจังใด
ล่างอย่างเดียวซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
โอ้ล่างอย่างเดียว แสดงว่า ถ้าปู่ซุ่มเงียบเว้าจั่งซี้แสดงว่ามั่นใจล่างแม่นบ่ค่ะ มั่นใจล่างแรงแม่นบ่
ก็ต้อง เว้าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้ ได้ปล่อยตัวเลขออกมา สองตัวสี่หางบนบวกล่างแม่นบ่งวดที่ผ่านมาคือกัน
ค่ะ
ซึ่งปรากฏว่ามันก็มีตัวเข้าตัวตรงที่สี่หนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันก็ได้ซุ่ม อ่าเบิ่ง ได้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 ซุ่มสูตรคำนวณแล้วก็ลองคำนวณถิ่มไว้ สูตรเลขล่างอย่างเดียวมา เข้ามาตั้งแต่แปดเก้าก็บ่ทันได้เผยเพราะบ่ทันมั่นใจเรื่องไอ้ สูตรเลขล่างอย่างเดียวนี่นะ
อืม
ต่อมามันก็มาเข้า จากแปดเก้ามันมาเข้าหยังมาเข้าสองหนึ่ง สูตรล่างอย่างเดียวต่อมามันก็มาเข้าสี่หก
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา ซึ่งในขณะที่รอเบิ่งว่า เลขมันเดินดีบ่สูตรล่างอย่างเดียวได้พัฒนาขึ้นมาแล้วบัดนี้
มันมันเข้ามาแต่งวดใดคะปู่
ก็เลยต้อง มันเข้ามาสามงวดตั้งแต่แปดเก้ามาแล้ว
อ๋อแปดเก้า แปดเก้ามาสองหนึ่งแล้วก็มาสี่หกแม่นบ่ค่ะ
นั่นละ แม่นซึ่งเลขที่ปล่อยมาเมื่อกี้สังเกตบ่บ่มีสี่หกจักคู่
อืม
เพราะว่ารอรอเบิ่งว่าสูตรนี้มันเดินบ่สูตรล่างอย่างเดียวเนี่ย
อื
คันมันเดินคันมันเดินจั่งสินำมาเสนอว่าซั่นปรากฏว่ามันเข้าสี่หก
ม ค่ะ
อ่าบางงวดมันสิได้สี่คู่คือกัน ล่างอย่างเดียวแต่ว่าเผอิญ มางวดสิบหกสิงหาที่สิมานี่มัน จับได้แค่สองคู่แหม อืมเพราะว่าไม่มีสูตรดับส่วนเฉพาะตัวของอาตมานะ
ค่ะ
ก็คิดว่าก็น่าจะดับอยู่น่าจะเอาอยู่นะ <laughs> ก็
ตามตามที่ปู่ว่านี่ขะน้อยเฮ็ดมึงนี่ย้อนหลัง เลขดับมันก็บ่พลาดจักงวดเดะล่ะค่ะ
มันก็มีแน่อยู่แต่ว่ามันก็ส่วนน้อย
อื
มันก็ขึ้น
ม
มันก็ขึ้นอยู่กับการที่เราจะต้องตัดสินใจ คือกันเด้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึง ได้ทำการตัดสินใจว่าโอเคจับได้แค่สองคู่เท่านี้ล่ะแต่ว่าบางงวดคันบ่ติดเลขสูตรเลขดับเนี่ยมันจะจับได้สี่คู่ทันทีเด้
อืม
อืม ก็ยกตัวอย่างเช่นอ่า <coughs> เอากันตันก็เอาเลยเพื่อเพื่อเป็นการเสียเวลาทาง เอฟ ซี ผู้คนฟังได้สั่งจองลอตเตอรี่จักสิสั่งทันบ่ทันดอก
ค่ะ
อยากกี่ปัวเขาบ่ให้อยู่ <laughs>
<laughs>
รัฐบาลไทยสิบหกสิงหาล่างอย่างเดียวเด้อ
ค่ะ
เด่นสองกับหนึ่ง
เด่นสองกับหนึ่ง
เลขหลักสี่ตัวเด้อบัดนี้
เด่นสองกับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
จ้า
เขียนเลขหลักสี่ตัวเขียนเลขสองเลขหนึ่ง
เลขหลัก มีตัวใดก็ค่ะ
สอง
สอง
เลขสองเลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
แล้วก็เขียนลงมาเขียนเป็นเลขลักษณะสี่เหลี่ยมแต่ว่าเป็นตัวเลขสั้นสองแถว
ค่ะค่ะ
บัดนี้ก็จะเขียนเลขห้าใต้เลขสองเลขศูนย์ใต้เลขหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่บ่ค่ะ
บ่ต้องตีกรอบเขียนลักษณะตัวเลขเป็น
อ๋อจ้าจ้าจ้า
อืมแล้วบัดนี้ขีดกากบาทสีแดงมองเลขศูนย์ไว้
กากบาทสีแดงหมายเลขศูนย์
ตรงเลขศูนย์ไว้กลางเลขศูนย์ไว้
ค่ะ
หมายถึงว่าสูตรของอาตมามันดับศูนย์หัวนี้ล่าง
อ๋อ กากบาทศูนย์เลขศูนย์เลยเนาะ
ถ้า แต่ว่าแจ้งตัวเลขมาให้ครบซื่อๆแล้วก็สิบอกว่าเป็นหยังจังจับแค่สองคู่เพราะว่าตัวใดมันดับก็คือดับตัวนี้ล่างอย่างเดียวเด้
ค่ะ ค่ะ
ดับดับดับล่างอย่างเดียวอืมบัดนี้ก็สิทำการจับคู่ได้บัดนี้กับอืมสองห้าหนึ่งห้า
สองห้า
เท่านี้ล่ะ
หนึ่งห้า
น่าได้สองคู่เท่านี้เพราะอย่างที่
อื
ศูนย์
ม
เพราะว่ามันติดสูตรดับเลขศูนย์เด้
อืมอืมอืม เอ
คันศูนย์บ่ดับ่มันสิจับเลข
อสูตรสูตรนี่ต้องกลับบ่คะนี่ ล่างอย่างเดียว
เอาก็ต้องกลับล่ะมันล่างอย่างเดียวไปกลับแหม
โอ้ล่างอย่างเดียวไปกลับด้วยเนาะ
อืมบ่หลายดอกเนี่ย
พูดถึงก็บ่หลายเนาะค่ะเนาะค่ะ
บ่มีดอกผู้ให้สองหาง คนให้ผู้ให้สองหางไปหามามีจักคน
ค่ะ
มันบวกกับความมั่นใจส่วนตัวนั่นติ
อืม
สิประมาทบ่อันนั้นแต่ก็ขอบอกว่าเอาความมั่นมั่นใจนี่ล่ะเป็นหลัก คันศูนย์คันศูนย์บ่ติดดับมันสิจับได้สี่คู่เด้มันสิเป็นสองห้าสองศูนย์หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เด้
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ล่างมันติดสูตรดับอาตมาคือดับศูนย์ไหมจักสิอยู่บ่อยู่ก็ลองเบิ่ง
อืม
แอดมินก็ได้เฮ็ดทดสอบลองเบิ่งแล้ว
จ้า ข้าน้อยทดสอบลองเบิ่งแล้วก็ก็บ่พลาดจักงวด
อืม
ค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะมันจึงเป็นที่มาแค่สองคู่เท่านั้นล่างอย่างเดียว
ค่ะ อืม
อืมแขนบ่
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs> แขนเด้กูว่าบัดนี้อะเอ่อเลขเกี่ยวกับแนวทางเลขดับนี่สิปล่อยดีบ่ปล่อยดีบางคนก็สิบ่รู้จักเนาะบ่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีผู้งงอยู่เด้ปล่อยเลขดับออกมาเอาคือหลายแท้ว่าซั่นตกลงสิให้ซื้อตัวใดว่าซั่นจั่งซี้ก็เคยมีมาอยู่เดะในประสบการณ์นะก็เอาเท่านี้ล่ะเลขดับบ่บอกก็ได้ดอก
อืม เลขดับเราจะเอาไว้คลิปต่อไปค่ะพระอาจารย์
อืมแต่ว่าถ้าให้ดีก็เพื่อเป็นการป้องกัน เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็สิชื่นชอบเนาะผู้บ่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านเนาะแม่นบ่
อ๋อเอาอยู่ในชุดเลขดับมันมันมีอั่นสองชุดนี่อยู่บ่ค่ะ
เลขที่ปล่อยปลอดภัยจากเลขดับทั้งหมด
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือคัดคือคัดกรองมาดีแล้ว
คัดกรองมาแล้วเนาะค่ะเนาะ
หลุดพ้นจากเลขดับมาแล้วนะจะเอามานำเสนอไหม
อื ม ค่ะ
เอาเลขดับไปกลับบนล่างเด้อบัดนี้ผู้ชอบแนวทางเลขดับไว้ประหยัดทุนก็นำไปพิจารณาผู้บ่ชอบผู้บ่เข้าใจก็ปล่อยผ่าน
ค่ะ เดี๋ยวข้าน้อยเขียนหัวก่อน
มันซอยเฮาลดต้นทุนได้หลายเด้ซอยเฮาลดต้นทุนได้หลายได้บางงวดเฮาซื้อไปเฮาบ่รู้จักอ่ะ
เลข อ๋อแม่นแม่นค่ะแม่น
อืม
เลขดับเนาะ เลขดับไปกลับบนล่าง
เอาอยู่ละเด้สามงวดมาละเด้อ
อืม
ย้ำว่าไม่ใช่ดับล่างตรงไม่ใช่ดับบนตรงทั้งตัวไปตัวกลับทั้งตัวตรงตัวกลับเลยเป็นเลขดับมันหมายความว่าเลขไม่มาด้วยกัน
อื ม ค่ะ
เลขไม่มาเลขเลขบ่จับคู่กันมากนี่ห้ามซื้อนั่นล่ะเอาเว้าเว้าแจ้งๆซะ
ค่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
สามแปด
สามแปด
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
สี่แปด
สี่แปด
เก้าหก
เก้าหก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ได้เก้าคู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
เก้าคู่นี่ไปกับบนล่างติดดับด้วยนี่
อืม
มีไผได้ซื้อไปไปหรือว่าผู้ใดคำนวณได้ ก็ คำนวณได้ก็ซื้อไปฝันได้ก็ซื้อเอาแต่ว่าอาตมาบอกว่าสูตรของอาตมาเลขดับมันได้มาแบบนี้
อืม
อืม มันละสาเหตุที่จับได้แค่สองคู่เห็นบ่สองหนึ่งมันอยู่ในนี่
อ๋อ
อ่ะมันมีหนึ่งห้าสองห้าบ่
ค่ะ
สองหนึ่งคือบ่มีเห็นบ่
อืม สาเหตุมาจากนี่
มันอยู่ในเลขดับแล้วมันอยู่ในเลขดับแล้วสองหนึ่งนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม ล่างอย่างเดียวเด้อ อืม ล่างอย่างเดียวย้ำ
ชุดนี้ล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ
ส่วน แนวทางบน
ค่ะ
อืมส่วนแนวทางบนนั่น ส่วนแนวทางบนนั่น ก็ติดตามคลิป ที่สองคลิปต่อไปประมาณจากประมาณวันวันวันที่สิบขึ้นไปบ่เกินบ่น่าจะเกินวันที่สิบสอง
ได้ค่ะได้
ตอนนี้ให้เอาไป ให้เอาไป ซื้อสลากกินแบ่งไปก่อน
ค่ะ
เตือนเด้อ
ค่ะ
คำเตือนเติมน้ำมันให้เต็มถังเช็คสภาพรถให้ดีแล้วครับ เฝ้าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เฝ้าไปจองไว้
โอเคค่ะ โอเคท่านผู้ชมคะก็ได้ฟังปู่ซุ่มเงียบเว้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ปู่ค่อนข้างจะมั่นใจ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ฟังแล้วให้เฝ้าเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้วไปจัดการ เอ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ น่าจะออกมา วันจันทร์นี่น่าจะมีเห็นแล้วนะคะ ตามแผงต่างๆเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางมีแค่สองห้าห้าสอง
อืม
หนึ่งห้าห้าหนึ่งเท่านั้นนะคะ เท่านั้นนะคะ ขอบอกไว้ก่อนมาเท่านั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณขอกราบนมัสการปู่หลายๆเนาะค่ะเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมา ให้ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ปู่มีหยังถ่ายคลิปบอกท่านผู้ชมบ่คะ
อ่า การนำไปพิจารณาลองเบิ่งคันฝันได้ ก็ซื้อเอาซื้อเลย บ่ว่าสิเป็นฝันมาตรงกับเลขดับปู่ก็ตาม ซึ่งเลขดับปู่เนี่ยมันหมายความว่า เป็นเลขที่บ่น่าลงทุน นะ
จ้า
แต่คันแต่เราฝันได้ฝันได้ก็ซื้อ มันเป็นของ ความเชื่อส่วนบุคคลส่วนที่ เอฟ ซี ผู้เป็นนักคำนวณอยู่แล้ว ที่คำนวณได้ ก็ซื้อไป แต่ว่าอาตมามันก็ ว่าตามสูตรของอาตมาเนาะ
ค่ะ
อ่านั่นนะ หนึ่งห้าสองห้า ทำไปติดดับของสูตรผู้ใดของ เอฟ ซี ก็ดีครูบาอาจารย์ใดก็ดี ก็ที่ขอบอกไว้มื้อนี้ว่าผู้ขาก็สิว่าตามนี้คือเก่าหนึ่งห้าสองห้า ยืนยันคือเก่าคำเก่าล่างอย่างเดียวไปกลับด้วย
อื ม ค่ะ ค่ะ
เหมาได้ให้เหมา คันเห็นอยู่ใส่ลอตเตอรี่ กลับนำเด้อ
ค่ะ
ซื้อก่อนจ่ายเตรียมให้ฟ้าวโลด อีกอย่างหนึ่งอั้นจ่ายครึ่งก็ลุยไปเลย ได้หลายก็ลอตเตอรี่หนึ่งใบอยู่ดอกร้อยต่อร้อยก็ได้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเจริญพร
ค่ะ ค่ะ นมัสการค่ะ